อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตอ่ากล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับหลังจากที่เราปลูกไว้ได้หลายอาทิตย์แล้วนะครับก็ประมาณเกือบๆเดือนได้แล้วนะครับครับวันนี้นะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับทีนี้มาดูอาการเริ่มต้นตั้งแต่ทีละ ตัวก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็ เป็นอ่ารองเท้านาลีนะครับเหลืองตังกลุ่มกอนะครับก็ อ่าจากช่วงที่ฤดูฝนผ่านมานะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ไม้ก็เริ่มที่จะฟื้นตัวมาแล้วนะครับโดยการสังเกตจากไม้แทงยอดอ่อนนะครับแล้วก็อาการเน่าของใบเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับพวกนี้นะครับใบอ่อนนะครับ แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเหลืองกระบี่นะครับก็แทงยอดออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ทำให้ไม้เนี่ยมันเกิดอาการเน่าได้มากที่สุดนะครับ สำหรับ จากการทดลองเลี้ยงดูของผมนะครับ แล้วก็ เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับก็จะมีผลในเรื่องของ ความความแห้งของอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะไวนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องทำการรดน้ำ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ ก็ สังเกตจากไอตัววัสดุปลูกนะครับอันนี้ผมก็ทำการรดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยก็จะไม่ทำการรดซ้ำนะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมันได้ความชื้นของมันปกติดีแล้วนะครับ ก็สังเกตจากก้อนอิฐบางก้อนนะครับก็มี สีซีดนะครับก็สังเกตได้ว่าไม้เนี่ยมันน่าจะโดนอากาศดูดความชื้นไปนะครับ ก็สังเกตกันให้ดีๆนะครับเพราะว่า รองเท้านาลีเนี่ย เลี้ยง ไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุปลูกนะครับวัสดุปลูกก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันนะครับ ควรที่จะเน้นแบบโปร่งๆนะครับก็ ให้มีช่องว่างนะครับของอากาศนะครับถ่ายเทได้นะครับแล้วก็วัสดุปลูกเนี่ย ก็ควรที่จะเป็นพวกมะพร้าวสับนะครับกับ ก้อนอิฐนะครับหรือถ้ามีหินภูเขาไฟเนี่ยก็ดีนะครับแต่ว่าทางเรามันไม่มีนะครับต้องซื้อนะครับเลยทีนี้ก็เลยทดลอง ไปก่อนนะครับกับวัสดุปลูกพื้นบ้านนะครับที่หาง่ายๆเช่นพวกก้อนอิฐกับมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ถ่านนะครับสามตัวนี้นะครับแต่ทีนี้เราก็จะต้องมา พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้ วัสดุปลูกเรียงลำดับอะไรก่อนนะครับ แต่สำหรับผมช่วงทดลองนะครับ ก็จะใช้ถ่านเนี่ยรอง อ่า พื้นด้านล่างนะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่า พวกมะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับเบอร์ เบอร์ละเอียดนะ เอ๊ย เบอร์ เบอร์เล็กนะครับ เบอร์เล็ก ก็จะห่อหุ้มต้นนะครับ แล้วก็จะใช้พวก อ่า อิฐนะครับ โรยปะหน้าเข้าไปนะครับ เพื่อพยุงไม้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ให้มันเกิดความโยกเยกนะครับ รากมันจะได้ อ่า ยึดติดกับวัสดุไวที่สุดเท่าที่จะไวนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ ดูว่า อ่า เราเรียบเรียงอุปกรณ์ อ่า อะไรก่อนหลังด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ที่จริงแล้วเนี่ยถาดเนี่ยมันควรที่จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับของ ของการปลูกนะครับ เพราะว่ามันคอยดูดความชื้นในช่วงของช่วงที่เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียในช่วงของฤดูหนาวนะครับ เพราะว่ามันดูดความชื้นจนมากจนเกินไปนะครับ ทำให้ อ่า บริเวณ อ่า พวกที่อยู่ชั้นที่สองกับชั้นที่สามเนี่ย ชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่งไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ มันก็ได้ดูดความชื้นตรงนี้ไปด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ อ่า เราก็มาสังเกตพวกรากระบบรากด้วยนะครับ ว่าลักษณะของรากเนี่ยมัน มันมีพฤติกรรมยังไงนะครับ ถ้าเน่าเป็นยังไงนะครับ ถ้ากำลังเดินมันเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ยมันก็จะต้องคอยหมั่นตรวจสอบดูด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าเห็นพฤติกรรมไม่ดีแล้วยิ่งไปรดน้ำมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะเป็นตัวเร่งทำให้รากนะครับ มันเน่ามากเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการดูเนี่ยเราดูที่ใบด้วยนะครับว่าใบเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีพฤติกรรมที่แปลกๆ หมายถึงว่า อ่า ช่วงแรกๆที่เราปลูกเนี่ยมันมีการช้ำนะครับ ช้ำน้ำ ช้ำอะไรประมาณนี้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ สำหรับไม้ป่าที่ได้มาใหม่ๆนะครับ เพราะว่ามันจะมี อ่า การ อ่า เน่าเปื่อยนะครับ หรือช้ำน้ำในลักษณะเนี้ยประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดอาการช้ำน้ำในลักษณะนี้น้อยลงนะครับ ก็จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ แล้วก็จะเริ่มแทงยอด อันเนี้ยหมายถึงว่าเป็นตัวบ่งบอกว่าไม้ที่เราเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างที่จะรอดแล้วนะครับ อ่า ให้สังเกตที่การช้ำน้ำของใบนะครับ ให้มันมีปริมาณลดลงมากที่สุดเท่าที่ทำได้เป็นผลดีนะครับ เพราะว่า อ่า รอง รองเท้านาลีของเราเนี่ยมันมีโอกาสรอดเนี่ยค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ แต่ถ้ารดน้ำแล้วยังมีอาการช้ำน้ำบ่อยครั้งเนี่ยก็จะต้องปรับปรุงพฤติกรรมการรดน้ำของเราใหม่นะครับ สังเกตจากตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นใบที่เสียนะครับแต่ใบบนเนี่ยมันยังสดชื่นอยู่เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการใช้กรรไกรตัดออกใบที่ชำรุดเสียหายนะครับตัดออกไปนะครับเพื่อที่จะ ดูพฤติกรรมในใบไม้ ของรองเท้านารีเนี่ยถัดๆไปอีกทีหนึ่งว่ามันยังมีพฤติกรรมของอาการช้ำน้ำไหมนะครับถ้ามันมีพฤติกรรมของอาการช้ำน้ำในลักษณะที่ในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ ในลักษณะนี้กับนี้นะครับเราก็จะทำการคัดแยกออกไปดูแลอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาที่เรารดน้ำตามปกติเนี่ยมันจะต้องรด ทั้งหมดให้เท่าๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่คัดแยกแล้วเราก็ทำการลดให้เท่าๆกันอีกมันก็จะยิ่งไปบวกนะครับอาการที่มันจะเกิดรากเน่าเนี่ยมันก็ ไม่หมดไปสักทีนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องคัดแยกไม้กลุ่มที่เปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่รอดเนี่ยออกไปอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะทำการรดน้ำแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับเราก็ ดูพฤติกรรมของมันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นการเลี้ยง ดูครั้งแรกของผมนะครับอันที่จริงแล้วผมเคยปลูกมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่หลายปีก่อนนะครับทีนี้ก็เจอพวกหอยพวกอะไรเนี่ยมันกัดกินไปเหลือไม่กี่ต้นนะครับอันนี้เป็นกลุ่มใหม่นะครับเป็นกลุ่มใหม่ที่ ทำการเลี้ยง ที่เยอะขึ้นนะครับ เพื่อที่จะศึกษาด้วยนะครับก็สรุปผลการทดลองนะครับหลังจากที่เราเลี้ยงดูมาได้ได้เกือบเดือนอนุบาลนะครับก็ ยังไม่มีต้นไหนที่รากเน่านะครับก็จะมีบางกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงแต่ว่าเป็นส่วนน้อยแต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับต้นอื่นๆเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเฝ้าดูพฤติกรรมของไม้พวกนี้ต่อไปนะครับ รองเท้านารีเนี่ยเป็น กล้วยไม้ที่ชอบวัสดุที่โปร่งๆนะครับ ผมก็ได้ความรู้จากใน YouTube มาด้วยนะครับแล้วก็ ทำการทดลองเลี้ยงก็จริงอย่างที่หลายๆท่านได้กล่าวไว้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ แล้วก็ เป็นการต่อยอดได้ด้วยนะครับก็ไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับ